คนที่รู้จักใกล้ชิดท่านนะครับ มาที่เทศบาลเมืองกะทู้
ก็เลยทำให้เมืองไม่เจริญเติบโตนะครับ แต่ว่ามันยังคงความเป็นธรรมชาติครับมาร่วมส่งวันนี้นะครับ ก็ทั้งหมดสามคณะ
พึงมีพึงได้เทศบาลกะทู้ให้หมดนะครับ ให้หมดทุกอย่าง
แล้วก็จากตำบลคึกคักคณะนายกแล้วก็
เจษฎาวุฒิโอภาสรนะครับ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเขาพนม
การบ่งบอกถึงอัจฉริยะนะครับ คือเมืองของของความเป็นพี่เป็นน้องนะครับ จากเห็นรูปแบบการบริหารต่างๆเขาหลักเรานี่เรื่องของภาษีรายได้ ก็คงจะ
ก็นางสาวปริตาทิพย์กองราชครับ รองปลัด
ค่ะ รู้สึกว่าวันนี้อุ่นหนาฝาข้างมากเพราะท่านมากันตั้งแต่เช้าอะค่ะ ที่จะมาส่งของเทศบาลเมืองกะทู้นะคะ ที่ท่านได้มาให้กำลังใจมาส่ง
โรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ คณะญาติญาติทุกท่านนะครับที่ได้
เอ่อผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล
เทศมนตรีเมืองกะทู้รองนายก
และก็จะมีนะครับอ่าทีมงานของสื่อมวลชนไม่ว่าน้องบุ๋มน้องไอซ์
ได้ได้ค่ะ
สวยค่ะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ